โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทวนชื่อปฏิกิริยานะฮะ แล้วก็ประเภทของพลังงานด้วยนะว่าเป็นดูดพลังงานหรือว่าเป็นคายพลังงานกันบ้างนะครับอ่ะสำหรับก้อนนี้นะครับกอไก่เนี่ย เวลาเราจะสังเกตสิ่งนี้นะเราต้องดูว่าเฮ้ยตรงไหนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งบริเวณที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือตัวไหนฮะคือเจ้า ลิเธียมใช่ไหม อ่าลิเธียมตัวเนี้ยเปลี่ยนจากอะไรครับ เปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส แสดงว่าสถานะมันเปลี่ยน ใช่ไหมสถานะมันเปลี่ยน เปลี่ยนแบบนี้เนี่ยเราก็บอกไปเลยครับว่าเป็นอะไรครับ เป็นการระเหิดนั่นเองอ่ากอไก่ตัวนี้คือการระเหิดนะครับ เปลี่ยนจากสถานะเนี่ยเป็นของแข็งเป็นแก๊สนะครับ ซึ่งลักษณะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูดหรือว่าคายพลังงานกันล่ะ ตัวนี้จะเป็นการดูดพลังงาน อ่าตัวนี้เป็นการดูดพลังงานโอเคนะ คราวนี้ต่อไปครับ เราไปดูเจ้าตัวขอไข่ ตัวขอไข่พี่โป้งเป็นไงเอ่ย พี่โป้งสังเกตว่าเฮ้ยอะไรมันเปลี่ยนแปลงล่ะ ขอไข่เนี่ยเปลี่ยนแปลงบริเวณตรงนี้ครับ เห็นไหม จากฟลูออรีนของเราเนี่ยนะครับ ที่มีการห้อยอะไรอยู่ครับ ที่มีการห้อยสองใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนจากไอ้ตัวฟลูออรีนตัวนี้ไม่มีห้อยสองอีกแล้วนะ ก็คือเปลี่ยนจากอะไรครับ เปลี่ยนจากโมเลกุลเนี่ย ให้กลายเป็นอะตอมโอเคไหมเปลี่ยนจากโมเลกุลกลายเป็นอะตอมนะ ดังนั้นก้อนนี้เราก็บอกว่าเป็นอะไรครับ เป็นพลังงานสลายพันธะนั่นเอง อ่าเป็นพลังงานสลายพันธะนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกระบวนการดูดพลังงานนะครับ เพราะว่าเราต้องการแยกไอ้ตัวโมเลกุลเนี่ยให้มันออกจากกันถูกต้องไหมกลายเป็นอะตอมอ่าประมาณนั้นเนาะแต่ตรงนี้จะสังเกตว่าเราใส่หนึ่งส่วนสองไปด้วยก็คือใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวนะครับ ใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียวเนาะเพราะเราต้องการแค่ ตัวอะตอมเดียวเท่านั้น นะอ่ะคราวนี้เราไปต่อกันนะครับสำหรับกรณีคอควายเนาะคอควายนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะคอควายเนี่ยคือมีเจ้าตัวลิเธียมตัวนี้เปลี่ยนแปลงครับ คือเปลี่ยนแปลงจากลิเธียมเนี่ยที่ไม่มีประจุเลยกลายเป็นประจุอะไรครับ กลายเป็นประจุบวก นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราทำการ ดึงอิเล็กตรอนออกหนึ่งตัว โอเคนะ การที่เราดึงอิเล็กตรอนออกเนี่ยนะครับ ก็คือพลังงานอะไรนั่นเองครับ ก็คือ ไอ อี ยังไงล่ะ อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คงใช้แค่ ไอ อี หนึ่ง เท่านั้น เพราะเราต้องการให้ลิเธียมตัวนี้เป็นประจุบวกใช่ไหมครับ เป็นประจุบวกแค่บวกหนึ่งเท่านั้นเองนะดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นการดูดพลังงานนะครับอ่าตัวนี้คือดึงไอตัวอิเล็กตรอนออกจากอะตอมนะฮะดังนั้นดึงออกแยกออกเป็นดูดพลังงาน ตามนั้นเลยครับ คราวนี้ต่อไปเราไปดูที่คอควายนะ เราไปดูที่คอควาย เราก็จะได้ว่าอะไรฮะ เราก็จะได้ว่าเฮ้ยไอตัวฟลูออรีนของเราเนี่ยจากสถานะแก๊ส ใช่ไหมฟลูออรีนสถานะแก๊สนะครับ เฉยๆนะกลายเป็นฟลูออรีนที่เป็นประจุลบ เฮ้ยเป็นประจุลบตัวนี้หมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าเขาเนี่ยทำการรับอิเล็กตรอนเข้ามา รับอิเล็กตรอนเข้ามา ตัวนี้ก็คือ อี เอ นั่นเอง อ่า ตัวนี้คือ อี เอ นะครับ ซึ่งก้อนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการคายพลังงานใช่ไหม เพราะว่าเป็นการรวมกันนะครับ หรือว่ารับเข้ามานั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้ต่อมาเนี่ยนะครับ สำหรับเจ้าตัวจอจาน นะ จอจานตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาว่าไงครับ ก้อนนี้นะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับ คือเราเอาไอ้ตัวประจุบวกใช่ไหม กับประจุลบตรงเนี้ยมารวมกันเลย บวกกับลบมารวมกันเลย ดังนั้นไอ้สองตัวนี้เนี่ย คือพลังงาน lattice นั่นเอง อ่า ตัวนี้คือ lattice นะฮะ lattice ตัวนี้เนี่ยเป็นการรวมกันใช่ไหม สังเกตจากไอ้ตัวนี้นะครับ นี่มันมีการรวมกัน ถ้าเกิดรวมกัน lattice ณสภาวะนี้คือการคายพลังงานนะฮะ อ่า แล้วชอชิงอ่ะคืออะไร ชอชิงเนี่ยคือเป็นการรวบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เกิดมาเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า เดลต้า H เดลต้า H ในความหมายก็คือพลังงานของปฏิกิริยา แต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการดูดหรือว่าคายพลังงานเนี่ย ตัวนี้คือได้หมดนะครับ เป็นบวกก็ได้หรือเป็นลบก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าผลรวมของพลังงานทั้งหมดเนี่ย มันจะให้ค่าอะไรออกมานั่นเอง โอเคนะฮะ มันจะให้ค่าอะไรออกมาแค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดให้ค่าเป็นบวก ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นดูดพลังงาน ให้ค่าเป็นลบ แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นคายพลังงาน แค่นั้นเลย อันนี้จบนะครับ แค่นั้นเลยนะ ตัวนี้จบแล้วครับ อ่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ อ่ะ คราวนี้ อันนี้คือพี่โป้งอยากอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นภาพรวมๆเนาะ พอเรามองเป็นภาพให้มันเป็นตัวเคลื่อนไหวเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ขอต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะ ก่อนที่เราจะได้เริ่มคำนวณกันอย่างจริงจัง อ่ะ ตัวนี้พี่โป้งอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ให้น้องๆได้เห็นว่าชีวิตของเขาเนี่ยเริ่มต้นมันเป็นยังไง เริ่มต้นจากนะครับ เราเป็นไอ้ตัวของ เอ่อ พี่โป้งจะยกตัวอย่างเป็นตัวอื่นๆด้วยเนาะ อย่างเช่นพี่โป้งเอาเป็น เป็นลิเธียมคลอไรด์แล้วกันนะครับ ลิเธียมคลอไรด์ ลิเธียมตัวนี้จะอยู่ในสถานะของแข็ง โอเคเนาะ แล้วก็บวกกับครับ เจ้าตัวของคลอรีนเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยมันห้อยสองนะ ในสถานะแก๊ส โอเคไหม ลิเธียมตัวนี้รวมกับคลอรีนในสถานะแก๊สนะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราต้องจินตนาจินตนาการเพิ่มเติมนะ คือลิเธียมตรงเนี้ยน้องดูยังไงก็ตามนะครับ มันต้องเป็นลิเธียมที่เป็นประจุบวกหนึ่งใช่ไหม คลอรีนตัวนี้ยังไงก็ตามต้องเป็นคลอรีนประจุลบใช่ปะ ดังนั้นสารประกอบของมันเนี่ยก็ต้องได้เป็นสารประกอบอะไรฮะ ได้เป็นเจ้า ลิเธียมแล้วก็คลอไรด์เนี่ยนะฮะในสถานะของแข็ง โอเคเนาะสัดส่วนมันก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราต้องย้อนภาพตรงนี้กลับมาดูสมการของเรา เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราควรหารสองหรือว่าคูณสองตั้งแต่ตรงนี้เลยโอเคนะเหมือนกับก้อนนี้ฮะเป็นไงลิเธียมเอ้ยตัวนี้คลอรีนสองตัวแต่ฝั่งนี้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราทำไงอ่ะเราก็เติมหนึ่งส่วนสองเข้าไป อันนี้คือที่มานะครับว่าเราควรที่จะคูณสองหรือว่าหารสองเราเริ่มต้นจากตรงนี้โอเคฮะเราเริ่มต้นจากตรงนี้เนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับเราไปดูทีละฝั่งเลยนะครับพี่ม่วงจะพาน้องๆเนี่ยไปดูในกลุ่มของพวกไอออนบวกโอเคนะไอออนบวกแน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับใครครับเกี่ยวข้องกับเจ้าโลหะนั่นเองโอเคไหมเกี่ยวข้องกับโลหะนะฮะงั้นโลหะพี่ป้องก็ลองดูครับเฮ้ยจากโลหะจากในสถานะของแข็งใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนเข้าเป็นอะไรก่อนครับเราต้องเปลี่ยนจากของแข็งเนี่ยเป็นแก๊สซะก่อนโอเคนะอ่าเราต้องเปลี่ยนเข้ากลายเป็นแก๊สซะก่อนและคราวนี้พอเปลี่ยนเป็นแก๊สปุ๊บเนี่ยน้องก็จะได้เป็นอะไรครับน้องก็จะได้ตัวนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนให้มันมีประจุใช่ไหมเพราะตัวนี้ต้องได้เป็นประจุบวกหนึ่งเนาะอ่าก้อนนี้ก็จะได้เป็นลิเธียมฮะประจุบวกหนึ่งการที่เป็นบวกหนึ่งในสถานะแก๊สแบบนี้แสดงว่าดึงใครออกมาครับดึงอิเล็กตรอนเนี่ยให้หลุดออกมานั่นเองโอเคไหมซึ่งพอเราย้อนกลับมาเขียนกระบวนการครับตัวนี้คือระเหิดนะและตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเองครับตัวนี้ก็คือ ไอ อี เนี่ยทุกคนเนี่ยมาเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับแยกก่อนจนกว่าเราจะได้ไอ้ตัวประจุบวกที่อยู่ในสถานะแก๊สโอเคเนาะแล้วคราวนี้เราค่อยว่ากันในกระบวนการต่อๆไปนะอ่ะคราวนี้ต่อมาครับเราไปดูในฝั่งของไอออนลบกันบ้างครับอ่าเรามาดูฝั่งไอออนลบกันบ้างไอออนลบตัวนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในกลุ่มของพวกอะโลหะใช่ไหมอืมอะโลหะนะครับคลอรีนอะโลหะคลอรีนซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ปุ้งเป็นคลอรีนใช่ปะคลอรีนห้อยสองเนี่ยสองตัวเนาะอ่าในสถานะแก๊สอยู่แล้วสมมุติว่าเป็นแก๊สอยู่แล้วนะครับเราก็ทำไงฮะเราต้องแยกมันออกจากกันใช่ไหมเราต้องแยกมันออกจากกันครับก้อนนี้ก็จะได้เป็นคลอรีนสองตัวเนาะอ่าคลอรีนในสถานะแก๊สฮะแล้วก็เป็นคลอรีนในสถานะแก๊สสองตัวฮะแต่ว่าด้วยความของเราเนี่ยดูในสูตรตัวด้านบนนะครับบังเอิญว่าลิเธียมของเราต้องการแค่หนึ่งตัวใช่ไหมดังนั้นตรงนี้น้องก็ x ออกไปครับน้องต้องการแค่ตัวเดียวนะคำว่า x ออกในที่นี้หมายถึงอะไรครับน้องทำการหารสองนั่นเองนะฮะดอกจันมาให้ตัวเองดูนะครับ หารสองนะต้องการตัวเดียวเท่านั้น นะคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยที่ถูกเลือกเนี่ยครับตัวเดียวเท่านั้นของเราเราไปทำอะไรต่อเราเปลี่ยนจากโมเลกุล เป็นอะตอมแล้วนะอันนี้คือเป็นอะตอมแล้วนะครับ ก้อนนี้เนี่ยก็นำอะตอมที่ได้เนี่ยไปเป็นไอออนลบใช่ไหมครับก็จะได้ว่าตัวนี้เป็นคลอรีนประจุลบฮะแล้วก็อยู่ในสถานะแก๊สเหมือนกันใช่ไหมซึ่ง ไอตัวอิเล็กตรอนที่มันได้มาเนี่ยก็ไม่ได้จากใครที่ไหนครับก็มาจากไอตัวนี้นี่เอง ถูกต้องไหมอิเล็กตรอนตัวนี้แหละโยนเอามาให้ นะฮะก็กลายเป็นประจุลบ โอเคเนาะอ่าคราวนี้เนี่ยพอทั้งคู่เนี่ยได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วนะก็คืออะไรฮะก็คือคลอรีนที่อยู่ในประจุลบและก็ลิเธียมเนี่ยที่อยู่ในประจุบวกนะฮะและทั้งคู่อยู่ในสถานะแก๊ส เอาทั้งสองตัวนี้มารวมกันครับนะก็จะได้ว่าลิเธียมประจุบวกนะฮะในสถานะแก๊สนะฮะ อ่าแล้วก็รวมกับไอ้ตัวคลอรีนไอออนนะฮะในสถานะแก๊สเช่นเดียวกันนะมันก็จะเกิดขึ้นมาเป็นอะไรครับ ลิเธียมคลอไรด์อย่างมีความสุขนั่นเอง อ่าประมาณนี้นะฮะซึ่งพอน้องมาแยกเขียนแบบนี้มันจะทำให้น้องดูง่ายนะครับกระบวนการนี้คือกระบวนการแลตติสนั่นเอง อ่าส่วนพวกสองตัวด้านบนคืออะไรบ้างนะครับตัวนี้คือการสลายพันธะใช่ไหมตัวนี้คือสลายพันธะเจ้าตัวนี้เนี่ยรับอิเล็กตรอนก็คือเจ้า อี โอเคไหมนะฮะน้องๆพยายามดูภาพพวกนี้เนี่ยให้เข้าใจนะครับถ้าเกิดเรามาแยกเขียนแบบนี้จะเริ่มเข้าใจกระบวนการมันมากขึ้นนะว่ามันทำอะไร นะฮะว่ามันทำอะไรเพื่อให้ได้อะไรแล้วก็จะเกิดมาเป็นอะไรแค่นั้นเอง โอเคเนาะอ่ะสำหรับก้อนนี้เนี่ยนะครับนะมันก็หมดแล้วมีคำถามอะไรสงสัยไหมเอ่ยมีไหม